ชี
กินขาก่อนเลยเหรอคะ
ไม่ไม่อยาก
อืม
ไม่อยากกีขาแล้วไม่อยากกีขา
กินอะไรคะ
นะ
ไม่อยากกีขาแล้ว
หนูคิดว่ามียุงตอมเอ้ยมียุงเกาะหัวพี่ติ๊กอยู่ตลอดเลย
เย้ เย้เต้ดูชู
อ่ะกินนะกินกินกิน
ชูชูชู ขาเต้
มัมมัมก่อนมัมมัมก่อน
เมื่อกี้ขาเต้ขาเต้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 
มัมมัมก่อน
พี่หมี เนี่ยพี่
จะมัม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 ตรงไหนพี่หมี
เออหา
มัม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 
หาอู หาอูก็เลยอ่ะ
นะมันทำใหญ่เลย อืมเก่งเก่ง
น่ารักจุดๆเลย
น่ารักสุดๆเลย พี่หมีโชคเลือด
แม่แม่แม่ทำแม่ทำเยอะๆได้ไหมอ่ะ
อ่ะถ่ายอ่ะคุณแม่ถ่ายถ่ายเยอะๆ โอ้โหพี่หมีปากแดงมากเลย ปากแดงแก้มแดงเหมือนมามาเลย มามาจะกินตรงไหน
อืมหนูอยากให้มีแก้มแดงหนูอยากให้พี่หมีเป็นผู้หญิงอ่ะ
อืมมามากินมงกุฎพี่หมีไหม
มะกรูดของพี่หมีอ่ะ
กินไหม
จีอยู่มันจะหาฟันหนูไหมอ่ะ
จะหาฟันไหม
ไม่เอาไม่เอา
กลัวจะขาฟันไงหาฟัน
เอ้ย
แล้วหนูจะกินอะไรอะหนูไม่เอาไม่เอาหนูจะกินอะไรของพี่หมีเนี่ย
พี่ กินคืนนี้ก็ได้
อ่ะกินนะลูก อ่ะทำแล้ว อื
<laughs>
ม เดี๋ยว
ไหนไหนกินแก้มพี่หมีหน่อย
อืม ยา
เอาทำไมตาไปอย่างนั้นเล่า
ฮะ
ปี้หมดเลย
นี่หมดเลย
ทำไมไม่มีลูกตาทำไมมีลูกตาใหญ่เดียวอ่ะมีลูกตาลูกตามีลูกตา
นี่ไงก็อยู่นี่ไง
เดียว
นี่ไง
ไม่ใช่เลย
ใช่นั่นแหละ คุณแม่บีบได้แค่นั้นแหละ
หนูขอกินหัวใจหน่อย
ยาใช่ปะ
ได้ค่ะ
หัวใจ
กินแล้วเลย กินนะเดี๋ยวได้กินยาลูก กิน ตักตักไข่เยอะๆหวานนะ
ถ่ายรูปอีกหนูอยากถ่ายรูปอีก
อืม
ถ่ายแล้วค่ะ คุณแม่ถ่ายให้แล้ว
อืมเอาเอาให้คุณโคดูได้ไหมอ่ะให้คุณโคดูให้หมดเลย
ได้ได้ค่ะ คุณแม่อยากถ่ายรูปมามาถ่ายวิดีโอมามากินพี่หมีเนี่ย คุณแม่จะดูมามาจะกินตรงไหนของพี่หมี
อีแขกพี่หมีก่อนเลย
มามาไปนั่งตรงนู้นน่ะ คุณแม่ถ่ายมองไม่เห็น
มาหนู
นี่